พอมี คอร์สที่หนึ่งก็เหมือนเรามีนัดกัน มานั่งสมาธิอยู่ด้วยกัน พบเจอกัน เป็นกัลยาณมิตร พวกเราเคยฝึกกันมาแล้วเนี่ยพอมานั่งสมาธิด้วยกันก็รู้สึกมัน สงบง่ายดี ไม่เหมือนทำอยู่ที่บ้านคนเดียวนะ จะมีสักกี่คนที่ลุกมาตีสี่มานั่งสมาธิเนี่ยนะ หาได้ยาก จะเป็นคนที่ เอาเป็นเอาตายกับการภาวนาจริงๆนะไม่อยากเกิดอีกแล้วเบื่อความทุกข์แล้วอะไร นอกนั้นก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรนี่แหละช่วยประคับประคอง พระเจ้าท่านก็ตรัสว่ากัลยาณมิตรนี่เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์นะ คำว่าพรหมจรรย์ก็คือ การ ประพฤติอันประเสริฐเนี่ยนะ คำว่าพรหมนั้นแปลว่าประเสริฐ จันทร์หรือจัญญาเนี่ยแปลว่าความประพฤติ นะความประพฤติอันประเสริฐ ก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรนั่นแหละเป็นเบื้องต้น นะพระเจ้าท่านก็ตรัสว่าพระองค์เองนี่เป็นกัลยาณมิตร เป็นยอดกัลยาณมิตร ไม่ได้บอกว่าเป็นครูบาอาจารย์นะ นะเป็นกัลยาณมิตรนะเป็นมิตรที่ดีที่จะชักจูงกัน ไปใน ให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังเตาะแตะอยู่เอาตัวไม่รอดเงี้ยนะ อย่างน้อยมาเดือนละครั้งที่เขามีคอร์สนะ ถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็มาอยู่วัด มาอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่มีใครว่าอะไรแล้วนะ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศ หรือไม่ก็ไปคอร์สอื่นๆที่เขาจัดกันวัดโน้นวัดนี้นะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่มีจัดบวชชีพราหมณ์ นะส่วนมากก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอกนะ สมัยก่อนจัดบวชชีพราหมณ์วัดวังหินก็เคยทำ นะ โยมมาเป็นร้อยคนนะ จัดปริวาสกรรมอย่างเงี้ย สมัยก่อนบวชสามเณรพระฤดูร้อนนะ พระก็เยอะ สามเณรก็เยอะนะสมัยก่อน โยมมาอยู่วัดปฏิบัติกันก็ พระก็ ไม่รู้หรอกสอนไปเรื่อยเปื่อยนะ สอนตามๆกันไป นะ เอาคัมภีร์มา วางแล้วก็อ่านไปตามนั้นนะสอนไปตามคัมภีร์ แก่สภาวะอารมณ์อะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง นะหลายวัดเขาก็ทำอย่างนั้น ช่วงหลังมานี่เงียบไปแล้วนะ ยกเว้นวัดที่ท่านปฏิบัติกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจัง มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำจริงจังเนี่ยนะท่านถึงจะ จัดสอนอยู่ตอนนี้นะเพราะนั้นก็ลองตะเวนไป นะหลายคนไม่ค่อยได้เข้าวัดนะสังเกตดู กราบพระยังกราบไม่ถูกเลย จะพูดกับพระอะไรก็เคอะเขินได้หมดนะ แต่พอเรา ไปที่นู่นที่นี่ก็เริ่มรู้จักเพื่อนใหม่ พบกัลยาณมิตร ชักนำชักชวนกันไปไปวัดโน่นเถอะไปปฏิบัติวันนี้เถอะ ยิ่งแต่เกษียณอายุแล้วนะคนจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็นอนเฝ้า Facebook เฝ้า TikTok อยู่ <laughs> วันๆไม่ทำอะไร นะเอาแต่ส่งวันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญนะ ส่วนมากก็ได้แค่นั้น นะเฝ้าบ้านเฝ้าหมาเฝ้าแมวไปตามเรื่องนะไม่มีประโยชน์อะไร นี่พอมีเวลากับตัวเองมากขึ้น นะก็สมัยก่อนนะสังเกตดูที่เวลาเครียดๆขึ้นมาอยากจะไปปฏิบัติ ก็ไม่มีเวลา มีภาระรับผิดชอบอะไรเยอะแยะ ตอนนี้เกษียณแล้วว่างแล้วนี่ไปสิ อย่าไปอ้างว่าปวดขานั่งไม่ได้ ปวดหลังปวดเอวไปเถอะ นะ นั่งกับพื้นไม่ได้เขาก็ให้นั่งเก้าอี้แค่นั้นแหละ ลองไปฝึกดูฝืนมันดูแค่นั้นเอง เนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าโยมมา เห็นอาตมานั่งเก้าอี้อยู่เป็นปีสองปีแล้วมั้งเนี่ย นะช่วงหลังมา ก็เลยทำไมนั่งจะเป็นไง ยกเก้าอี้ออกแล้วก็นั่ง ก็สาหัสเหมือนกันไม่ได้นั่งกับพื้นมานานนะ หลังจากผ่าตัดมาเนี่ยนะ แต่พอนั่งไปนั่งมามันก็นั่งได้เนี่ยมันอาจจะทรมานหน่อย แต่ว่า ถ้าจะฝืนมันนะมันก็ทำได้แค่นั้นเอง อาศัยกัลยาณมิตรเนี่ยถือว่างั้นนะมีโยม โพสต์เข้ามาบอกว่าไม่ควรจะนั่งเก้าอี้ พวกลูกศิษย์ลูกหาบอกนั่งแล้วมันไม่งาม นั่งกับพื้นเนี่ยสง่างามดีว่างั้นนะ <laughs> อยู่ความคาดหวังของชาวบ้านเขา นะก็กลัวลูกศิษย์เขาจะว่าไม่งามนั่งกับพื้นก็ได้ว่า นะ งามดีแต่ว่าไหลชาไปข้างหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรเขาอุตส่าห์เตือนมา แล้วยิ่งสถานการณ์ยุคช่วงนี้กับพระก็ หาดีไม่ค่อยจะได้ด้วย นะมีข่าวโน้นข่าวนี้เกี่ยวเรื่องของพระโผล่มาบ่อย นะก็เลยเอาหน่อย ที่ยังไม่ก็คงไม่เกี่ยวแค่นั่งหรอกแล้ว นะมันก็ฝึกเอา ไม่มีใครมาฝึกแทนเราได้นะ ศึกษาเรียนรู้เอาไอ้ที่พูดให้ฟังนโยมก็ฟังผ่านๆหูไปแค่นั้นแหละมันไม่เก็ตหรอกนะ ยกเว้นว่าเราเจอสภาวะทุกข์จริงนะ เห็นทุกข์เกิดขึ้นเห็นทุกข์ดับไปต่อหน้าต่อตาได้เมื่อไหร่นี่แหละมันถึงจะเข้าใจ ถ้าไม่เห็นความเกิดความดับนะ ได้เมื่อไหร่นั่นแหละอัตหิอัตโนนาโถแล้ว ตนเป็นที่พึ่งของตนได้แล้วทีนี้ ไม่ต้องไปหากัลยาณมิตรภายนอก นะ มันจะมีสติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นกัลยาณมิตรภายในอยู่เนี่ย นะคอยบอกคอยเตือนตัวเอง นะพอเห็นจิตมันขุ่นมัวมาเอ๊ะจิตมันไม่ดีแล้วเนี่ยมันทุกข์นะเนี่ย นะมันคอยระมัดระวังคุมอยู่นั่นแหละสตินะ นะแต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีสติสัมปชัญญะก็หลงจมไป อารมณ์ต่างๆหลงจมไปความคิดต่างๆอยู่แค่นั้นเอง นะเพราะหน้าที่ของเราแค่ฝึกตัวเอง ฝึกจนจิตมันฉลาดขึ้นมากว่าเดิมอะ ฉลาดที่จะไม่หลงไปจมอยู่กับอารมณ์ ต่างๆกับเจตสิกต่างๆนะถ้าพูดภาษาพระอภิธรรมหน่อยนะใครเรียนอภิธรรมอยู่คงจะเข้าใจ เพราะจิตกับอารมณ์มันคนละตัวกันหรือ ความโกรธความรักโลภโกรธหลงมันไม่ใช่จิต นะ มันคนละส่วนกันแต่คนทั่วไปมันแยกกันไม่ได้หรอกนะเขายังเห็นว่ามันเป็นก้อนเดียวกันอย่างนั้นแหละ นะเห็นว่ากายใจนี่เป็น ก้อนอัตตาตัวตนอย่างนี้แหละนะมันแยกไม่ออก แต่ว่าเราฝึกไปมันจะค่อยแยกออกเอง พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไปนั่งคิดแยกเอาอยู่นะ <laughs> ไม่ต้องไปคิดให้มันหรอกมันแยกเองเมื่อปัญญามันถึงพร้อมนะ มันแยกแยะได้เอง ไม่ใช่เมื่อไหร่จะไปนั่งเมื่อไหร่มันจะแยกสักทีอยากเห็นว่ามันแยกจากกัน สิ่งที่ถูกรู้กับตัวผู้รู้เมื่อไหร่มันจะแยกจากกันสักทีนะคิดให้ตายก็ไม่มีทางแยกได้ นะปัญญามันเกิดมันแยกของมันเอง พอเห็นมันแยก ออกจากกันได้ทีนี้รู้แล้วมันไม่มีตัวตนอยู่ตรงไหนนี่หว่า มันเป็นการทำงานร่วมกันของธรรมชาติทั้งฝ่ายรูปธรรมทั้งฝ่ายนามธรรมอะไร นะมันถึงจะค่อยเห็นภาพอย่างนี้ชัดขึ้นมา ทีนี้ก็จะรู้แล้วว่าโอ้ทำอะไรกันไม่ได้สักอย่าง ไอ้ที่คิดว่าทำได้เนี่ยนะ บังคับจิตให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ได้ทีนี้รู้แล้วว่าบังคับไม่ได้สักอย่าง นะความคิด กุศลอกุศลอะไรต่างๆที่มันทำงานอยู่ เป็นกระบวนการทำงานโดยธรรมชาติของมันล้วนๆเลย นะไม่มีเราที่จะไปทำอะไรได้สักอย่างเนี่ยมันจะค่อยเห็นอย่างนี้ชัดขึ้นมานะเพราะฉะนั้นก็ หน้าที่ของเราก็ ลงมือฝึกตัวเองไปนะ ปัญญาเกิดเมื่อไหร่ทีนี้จะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้า ตรัสเอาไว้ แต่เพราะธรรมะในฝ่ายปรมัตถธรรมนะเวลาตรัสถึงเรื่องของ รูปนามขันธ์ห้าอริยสัจ อายตนะ12อินทรีย์พละอะไรพวกนี้นะ ในเวลาพูดถึงสภาวธรรมล้วนๆอย่างเงี้ยนะคนทั่วไปก็เข้าใจยาก แต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วจะเห็นว่ามันเป็นสภาวธรรมล้วนๆจริงๆนะเป็นธรรมชาติที่มันเกิดเองดับเองไปตามเหตุตามปัจจัยของมันอย่างเงี้ยนะ ส่วนในเรื่องจริยธรรมทั่วไปเช่นศีลอย่างเงี้ยนะ ต้องรักษาศีลห้านะ ทำผิดศีลจะตกนรกนะทำถูกต้องก็ขึ้นสวรรค์อะไรนี่เป็นเรื่องของจริยธรรมเป็นเรื่องของสมมติบัญญัติ นะ ส่วนในนรกสวรรค์อยู่ในใจของเรานี่มันเห็นเดี๋ยวนี้แหละ อกุศลครอบงำเมื่อไหร่ก็ตกนรกเดี๋ยวนี้แหละเป็นเปรตเป็นอสุรกายเดี๋ยวนี้แหละ นะถ้ากุศลกรรมเกิดขึ้น กุศลจิตเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้แหละมีความสุขเดี๋ยวนี้แหละ มีปีติเบิกบานปราโมทย์เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แหละอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆเห็นชัดขึ้นมาเอง หน้าที่ของเราก็แค่ พอสังเกตดูพอสังเกตดูจนกระทั่งนรกก็ไม่เอาสวรรค์ก็ไม่เอาเนี่ยนะ มันถึงจะไปนิพพานได้ อย่างนั้นถ้ายังจะเอาสวรรค์ไม่เอานรกอยู่ มันก็ยังวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะเวียนเกิดเวียนตายอยู่อย่างนี้ ในขณะจิตหนึ่งนะไม่ต้องไปพูดถึงชาติหน้านะ เดี๋ยวก็เป็นคนเดี๋ยวก็เป็นนางฟ้าเทวดาเดี๋ยวก็ อยู่ๆก็โผล่เป็นสัตว์นรกเฉยเลยอะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายอยู่ในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่ง นะนี่ถ้าเราสังเกตเห็นมันได้ทีนี้ ไม่เอาทั้งสองอย่างสวรรค์ก็ไม่เอานรกก็ไม่เอา สุคติภูมิก็ไม่เอา อบายภูมิก็ไม่เอาเนี่ยมันถึงจะ ไปสู่โลกุตระภูมิได้นะเป็นอย่างนั้น นะคือพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอยู่เหนือโลก อยู่เหนือวัฏฏะสงสารเนี่ย นะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราละโดยตรง นะไม่มีใครมาทำอะไรให้ ใครได้แล้วทีนี้นะ นะ ฝึกพอสังเกตดูมันตอนนี้นะ ทีนี้ถ้าเราฝึกจนคล่องแคล่วชำนาญดีแล้วนะ พอจะตายขึ้นมาจริงๆทีนี้สติสัมปชัญญะมันจะเข้ามาคุมจิตเอง มันจะไม่ปล่อยให้จิตทุกข์ไม่ไปจมอยู่อดีตอนาคตละ นะถ้าวันนี้ยังกลัวตายอยู่นะ ยังงกอยู่อย่างเงี้ยนะ ยังตัดสินคนโน้นคนนี้โกรธคนโน้นเกลียดคนนี้อยู่นะแปลว่า มันพร้อมจะพาเราไปลงนรก ได้เสมอ ไปลงไปสู่อบายภูมิได้เสมอแค่นั้นเองจิตเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นฝึกจิตตัวเองให้มันเดิน ขึ้นสู่ที่สูงให้มันไหลลงไม่ได้ในทางต่ำทวนกระแสของกิเลสให้ได้ นะหน้าที่ของเรามันอยู่แค่นั้น นะฝึกจิตให้เตรียมพร้อมในการเดินทาง สู่ภพชาติต่อไปถ้ามันยังไม่หมดกิเลสนะ ถ้ามันจะเกิดภพในชาติไหนก็อย่างน้อยก็ ถ้าจิตเป็นกุศลมันก็เกิดในสุคติภูมิ เกิดในสุคติภูมิก็แปลว่ามันพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ต่อยอดความดีกับตัวเองไปได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้จิตไหลไปตามอารมณ์นะหมกมุ่นครุ่นคิด ย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ยนะเศร้าหมองหม่นมัวอยู่เสมออย่างเงี้ยนะ โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยเนี่ยนะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะมาตกอบายภูมิเดี๋ยวนี้แล้วนะ ไม่ต้องไปพูดถึงชาติหน้า พัฒนาอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะ นะยิ่งแก่ยิ่งงก ยิ่งแก่ยิ่งกลัวตายยิ่งแก่ยิ่งน่าเกลียดอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นคนประเภทอย่างนี้นี่ต้องรีบแก้ไขตัวเอง ไม่พอเราพอสังเกตตัวเองอยู่บ่อยๆที่มันจะเลิกสนใจคนอื่นไปเอง เลิกยุ่งกับชาวบ้านไปเองนะ มันจะหันกลับมาสนใจ รักษาใจตัวเอง ไม่ปล่อยให้อกุศลครอบงำกลัวใจมันจะเป็นทุกข์อะไรเงี้ย มันจะเกิดความระมัดระวังภายในขึ้นมาเอง นะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ ของผู้ปฏิบัติไม่มีใครมาทำแทนเรา ญาติพี่น้องรักขนาดไหนก็พาเราขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะ พ่อแม่อยากจะให้เราได้ดีทั้งนั้นนะ แต่จะดีได้ก็อยู่ที่ตัวเรานะ ไม่ใช่อยู่ที่พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไหนพระเจ้าตรัสว่าจิตที่ตั้งไว้ถูกแล้วนะ จิตที่ตั้งไว้ดีแล้วนี่แหละนะมีสัมมาทิฏฐิอยู่นี่แหละ มี growth mindset นี่นะ มันถึงจะพัฒนาได้ นะมันจะพาเราขึ้นสู่ที่สูงทวนกระแสได้นี่นะ แต่ถ้าเกิดว่าจิตมันตั้งไว้ผิดอย่างเงี้ยนะมิจฉาทิฏฐิมันครอบงำอยู่ แต่อย่างเงี้ยต่อให้ไม่มีใครมาสาปแช่งเรามันยังไงมันก็พาลงต่ำอยู่แล้วนะสภาพจิตแบบนี้นะเรากำลังแช่งตัวเองอยู่นะไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่น นะเพราะฉะนั้นใครอยากโชคดีก็ฝึกภาวนาเนี่ย จิตเป็นกุศลอยู่เนืองๆมีสติสัมปชัญญะคุมอย่างเนืองๆในโชคดีทั้งปีทั้งชาตินะ ไม่ต้องไปรอให้พระที่ไหนมาให้พรหรือไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน นะแต่ถ้าปล่อยให้จิตมันเศร้าหมอง โลภโมโทสันอยู่อย่างเงี้ยนะสังเกตดูที่พวกไปมูทั้งหลายก็เป้าหมายคือรวยแค่นั้นเอง แปลว่าอะไรจิตมันตั้งไว้ผิดนะมีโลภะครอบงำมีตัณหาครอบงำอยู่ มันจะดีไปกว่าเดิมได้ยังไง มันอาจจะถูกหวยสักงวดสองงวดหรืออาจจะค้าขายดีขึ้นสักระยะหนึ่ง พอเลยนั่นไปก็ เข้าอีรอบเดิมนั่นแหละถ้าจิตเรายังเศร้าหมองหม่นมัวอยู่เหมือนเดิม ถูกโลภะโทสะโมหะครอบงำอยู่นั่นก็มีค่าเท่าเดิมแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไปหมั่นสังเกตเอาเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์